สวัสดีครับ Apple ส่ง iOS 15 Beta 7 ใหม่ล่าสุดมาให้ทดลองทดสอบกันอย่างต่อเนื่อง โดยยังคงมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมการทำงานต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ และคาดกันว่าเบต้าหน้าอาจจะเป็นเบต้าสุดท้าย ก่อนที่ตัวเต็มจะปล่อยไม่ให้อัปเดตกันในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับ เพื่อนๆสามารถดูรีวิว iOS 15 Beta 7 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะมีผลอะไรต่อความเร็วและแบตเตอรี่แค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15 Beta 7 บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ CPU เพิ่มขึ้นทั้ง Single Core และ Multi Core เลยครับ โดย Single Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ในขณะที่ Multi Core เพิ่มขึ้นพอสมควร ทำได้ดี ทำได้น่าพอใจครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงนิดหน่อย หลังจากที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาหลายเวอร์ชัน ความเร็วโดยรวมในเบต้านี้ทำได้ดีขึ้น ความเร็วน่าพอใจแบบนี้ แบตเตอรี่จะมีข่าวดีด้วยหรือไม่ ไปชมผลการทดสอบกันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 15 Beta 7 ใช้แบตเตอรี่ได้ดีขึ้นไปอีกครับ โดยใช้ไปเพียง 7% หรือ 93% ในขณะที่ Beta 6 และ Beta 5 ใช้ไป 8% หรือ 92% ผลลัพธ์แบบนี้อยากให้ตัวเต็มมาเร็วๆเลยครับ การอัปเดตเป็น iOS 15 Beta 7 บน iPhone X นี้ ความเร็วโดยรวมทำได้ดี แต่ที่ดีขึ้นได้อีกคือแบตเตอรี่ ประหยัดเพิ่มขึ้นได้อีก เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และติดตั้งเวอร์ชันเบต้าเอาไว้ อัปเดตกันได้เลยนะครับ สัปดาห์หน้าเรามาลุ้นกันครับ ว่าจะมีเบต้า 8 ตามมา หรือจะเป็นเบต้าสุดท้าย มาเมื่อไหร่ ติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ